คดีเด่นปปชอีกเรื่องเป็นการชี้มูลความผิดอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา ที่เข้าไปดำเนินการโครงการ ขุดลอกคลองหราเพื่อที่จะพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แต่กลับพบว่าพฤติกรรมของอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดกับพวกนั้น มีพฤติกรรม กีดกันการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรม ซึ่งกรณีนี้ปปชชี้มูลว่ามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา และมีความผิดตามพรบหัวด้วยครับ คณะกรรมการปปช รับไต่สวนผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งวิชัยไพรสงบ ที่สองประจวบก้านจำรูนที่สามมาโนช ฐิรพันธ์เป็นคดีหมายเลขดำที่ ศูนย์หก สอง สี่เก้าเจ็ด ทับสองห้าห้าห้า คดีหมายเลขแดง ที่ สองสามสอง สอง สามศูนย์ ทับสองห้าหกสาม มติคณะกรรมการปปชครั้งที่ สี่สิบ ทับสองห้าหกสาม วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องกล่าวหาวิชัยไพรสงบเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากับพวก ดำเนินโครงการขุดลอกคลองหราเพื่ออนุรักษ์เชิงนิเวศทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ไม่ถูกต้องตามกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับหรือหนังสือสั่งการของทางราชการ และหลีกเลี่ยงไม่เปิดโอกาสให้มีการเสนอราคาอย่างเป็นธรรม ผู้ถูกกล่าวหาจึงมีมูลความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ด ประกอบมาตรา แปดสิบหก ปปช.ส่งความเห็นพร้อมสำนวนให้กับอัยการสูงสุดฟ้องจำเลยต่อศาลที่มีอำนาจ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องการกล่าวหาของนายวิชัยไพรสงบนะครับเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากับพวกก็จะมีนายประจวบ ก้ามจำรูนนายมาโนช ธีรพันธ์นะครับเรื่องนี้หมายถึงกรณีการเข้าไปดำเนินโครงการขุดลอกคลองหราเพื่ออนุรักษ์เชิงนิเวศทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมนะครับแต่เข้าการเข้าไปดำเนินการเนี่ยไม่ถูกต้องโดยไม่แบบไม่เป็นตามกฎหมายระเบียบ หรือหนังสือสั่งการของทางราชการแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่เปิดโอกาสให้มีการแข่งขันการเสนออะไรอย่างเป็นธรรมก็คือมีการจ้างผู้รับจ้างเข้าไป แต่น่าจะเป็นการล็อกผู้รับจ้างก็คือปิดโอกาสให้ผู้รับจ้างรายอื่นเข้าไปร่วมเสนอราคาหรือร่วมแข่งขันราคาด้วยนะครับซึ่งปปช.ก็ชี้มูลว่าการกระทำเขานะเนื่องจากเป็นผู้ ที่มีอำนาจอนุมัติอนุญาตจึงมีมูลความผิดตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งกับมาตราหนึ่งห้าเจ็ดก็คือเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการรักษาทรัพย์สินนะครับใช้อำนาจในตำแหน่งโดยไม่ชอบไปถูกต้องนะครับเป็นการทุจริตแล้วก็ในมาตราหนึ่งห้าเจ็ดก็คือเป็นเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริตนะครับ
ต่อมาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค แปด มีคำพิพากษาเป็นคดีหมายเลขดำที่อทแปดสิบทับสองห้าหกสาม คดีหมายเลขแดงที่อทสามสิบเอ็ดทับสองห้าหกสี่ วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยพิพากษาว่า จำเลยที่หนึ่ง วิชัยไพรสงบ มีความผิดตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง เดิม ประกอบมาตรา แปดสิบหก มาตรา หนึ่งห้าเจ็ด เดิม การกระทำความผิดของจำเลยที่หนึ่ง เป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไป ให้จำคุกเป็นเวลา หก ปี แปด เดือน จำเลยที่สอง มีความผิดตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง เดิม ประกอบมาตรา แปดสิบหก จำคุก เจ็ด ปี จำเลยที่สาม มีความผิดตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง เดิม ประกอบมาตรา แปดสิบหก จำคุก สี่ ปี แปด เดือน และให้นับโทษจำคุกจำเลยที่สอง ต่อจากโทษจำคุกในคดีหมายเลขดำที่อทห้าสิบทับสองห้าหกหนึ่ง คดีหมายเลขแดงที่อทสี่ทับสองห้าหกสอง ของศาลนี้
เรื่องนี้ส่งไปยังอัยการสูงสุดนะครับอัยการสูงสุดก็ฟ้องไปยังศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปดนะครับในเรื่องนี้ศาลก็พิจารณาตัดสินลงโทษนะครับว่า จำเลยที่หนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นความผิดหลายกรรมต่างกันลงโทษทุกกรรมนะครับจำคุกไปหกปีแปดเดือนส่วนจำเลยที่สองนายประจวบเนี่ยนะครับ ก็มีมูลความผิดนะครับตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่งนะครับประกอบมาตราแปดสิบหกคือเป็นผู้สนับสนุนนะครับโทษจำคุกก็เจ็ดปีจำเลยที่สามนี่ก็สนับสนุนการกระทำของจำเลยที่หนึ่งก็จำคุกไปสี่ปีกับแปดเดือนนะครับ
มติคณะกรรมการ ป.ป.ช.ครั้งที่ หนึ่งห้าหนึ่งทับสองห้าหกสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิจารณาแล้วมีมติเห็นชอบในกรณีที่อัยการสูงสุดจะไม่อุทธรณ์คำพิพากษาของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค แปด คดีนี้ถึงเป็นที่สิ้นสุด
ครับเราคงว่าพยานหลักฐานเนี่ยมันฟังไม่ถึงนะครับว่ามันมีพฤติการฮั้วหรือไม่เพราะที่เราชี้มูลไปเราก็ไม่ได้ชี้มูลเป็นความผิดว่ามีการสมยอมเสนอราคาหรือไม่นะครับคือพฤติการมันอาจจะขาดพยานหลักฐานในเรื่องการฮั้วไปนะครับแต่คำร้องเนี่ยเข้ามาในลักษณะว่ามีพฤติการกีดกันไม่ให้ผู้เสนอราคารายอื่นเข้ามาร่วมเสนอราคาด้วยครับ
คดีนี้ก็ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดแล้ว
ที่สิ้นสุดครับนะทางอัยการสูงสุดไม่อุทธรณ์ครับ